สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับพวกเรานะคะ Panida Tungchitmunsakul
นันทิการแซ่โง่รายงานจากโรงเรียนสตรีนนทบุรี
ค่ะ แล้ววันนี้นะคะ วันขึ้น 15 ค่ำเดือน 12 ก็เป็นวันสำคัญอย่างหนึ่งของคนไทยค่ะนั่นก็คือวันลอยกระทง
ซึ่งทางโรงเรียนของเราก็ให้ความสำคัญจึงมีการจัดกิจกรรมให้กับนักเรียน ทั้งการแข่งขันประดิษฐ์กระทงและการประกวดนางนพมาศ
เราไปชมภาพบรรยากาศกันเลยค่ะ
การประกวดนางนพมาศ จัดประกวดเป็นคณะสี ซึ่งแต่ละคณะสีสามารถส่งผู้เข้าประกวดได้อย่างน้อยสีละสองคน
ชมเอ่ยชมงามอารามแท้แลตะลึง ได้เจอครั้งหนึ่งเสน่ห์ซึ้งตรึงใจ ครั้งเดียวได้ชมสมัครพิรมรักใคร ผ่านถูกใจไม่ร้างรา นำคำลือเรื่องไปทั่วทั้งเมืองนาน
นอกจากการประกวดประดิษฐ์กระทงสวยงาม และนางนพมาศ ยังมีการแสดงจากกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ
ชมว่าวิไล
ซึ่งผลการประกวดคือ รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สอง ได้แก่คณะสีอินทนิล
เต็มตาพลอยพารำพึง
รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง ได้แก่คณะสีราชพฤกษ์ และรางวัลชนะเลิศได้แก่ อินทนิล
เห็นเพียงนิดเดียวให้ทราบเสียววิญญาได้ชมชมนาดดังหยาดฟ้ามาดิน
ค่ะ แล้วก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับกิจกรรมงานลอยกระทงของโรงเรียนเราค่ะ
อยากขอเชิญชวนทุกคนร่วมสืบสานประเพณีลอยกระทงนี้ให้อยู่คงค่ะ
เฮ้ย
คงแข็ง
เฮ้ย
คงคุ
เฮ้ย
ถูกแล้ว กับคนไทยเป็นนานๆ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน บุษกมลนมณีถ่ายภาพ
Panida Tungchitmunsakul และ
นันทิการแซ่โง่รายงาน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ